กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Before You ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับ Mandawee รีสอร์ทแอนด์สปากันไปแล้ว รวมถึงได้เดินเยี่ยมชมห้องพักแบบต่างๆนะคะ ตอนนี้นะคะดิวจะพาคุณผู้ชมมาทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการผ่อนคลายอย่างแท้จริง นั่นก็คือการทำสปานั่นเองค่ะสำหรับห้องบริการสปาของ Mandawee รีสอร์ทนะคะ ก็จะติดกับสระว่ายน้ำซึ่งถือว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ ส่วนการบริการจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวว่าเราไปใช้บริการกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะอยากสอบถามการบริการสปาที่นี่ค่ะว่ามีแบบไหนบ้างคะ
อ๋อนะคะ ก็จะเป็นตามนี้นะคะ ก็จะมีนวดแผนไทย นวดแผนโบราณ ก็จะมีนวดอาโรมาอะไรอย่างนี้นะคะ
ตัวไหนคะที่นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยนิยมใช้บริการมากที่สุด
ก็จะเป็นเอ็ม สาม นะคะ จะเป็นอโรมา จะเป็นนวดน้ำมันนะคะ
อ๋อนวดน้ำมันนะคะ
ค่ะ
แล้วสำหรับน้ำมันที่นี่นี่มีกี่ชนิดคะมีกี่แบบ
ก็จะมีสี่แบบนะคะ ก็จะมีกลิ่นมะพร้าว ลาเวนเดอร์ มะลินะคะ
อ๋อ มีตัวอย่างอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งหอมมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นมะพร้าวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเวลานักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยส่วนใหญ่คือแบบไหนที่นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะใช้บริการกันมากที่สุด
ก็จะเป็นนวดอโรมานะคะ จะเป็นนวดน้ำมัน มันจะเป็นผ่อนคลายยืดเส้นสบายๆนะคะ
อืมแล้วอย่างพี่เนี่ยไม่เคยนวดมาก่อนเลยเนี่ย
ค่ะ
อืม คือแนะนำตัวไหนดีคะ
น้องว่าต้องเป็นนวดแผนไทยก่อนนะคะ
นวดแผนไทย
ก็ลองดูนวดแผนไทยก่อน
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเดียไม่เคยทำสปามาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราลองไปดูกันซิว่านวดแผนไทยที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็จะมีชุดให้เปลี่ยนนะคะ จะมีชุดของเราที่อยู่ในห้องจะให้เปลี่ยนนะคะ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปเปลี่ยนชุดกันก่อน แล้วไปเจอกันที่ห้องสปาค่ะคุณผู้ชม
ตะลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึก ให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา ทุกแห่งทุกหนที่สนใจ ไปเติมชีวิตให้ชีวา ไปค้นไปหาสาระดีๆ ไปกับทริปนี้ Before you.
สบายมากเลยค่ะคุณผู้ชม นวดช่วงนั้นช่วยให้หายปวดอะไรอะคะพี่
ปวดหัวค่ะ
อ๋อ คือทำไมอะคะเส้นมันเชื่อมถึงกันเหรอคะ
ค่ะ จะตึงจะแข็งช่วงไหล่เนี่ยค่ะ พอ พอไหล่ช่วงนี้ตึงก็จะปวดหัว
อืม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เดียนะคะเดินชมรีสอร์ทรอบๆแล้วไม่ว่าจะเป็นห้องพักนะคะ คือต้องบอกได้คำเดียวค่ะว่าอยู่ที่นี่สบายเหมือนอยู่บ้านเลยค่ะครบครันไปทุกอย่างนะคะโดยเฉพาะอย่างพูลวิลล่าเนี่ยอย่างที่โกเล็กได้บอกไปคือสามารถที่จะอยู่ได้อย่างครอบครัวใหญ่นะคะเพราะว่าทั้งกว้างแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆสิ่งที่เดียชอบนะคะก็คือสระว่ายน้ำส่วนตัว นอกจากนี้นะคะเดียอยากถามโกเล็กค่ะว่าถ้าสมมุตินักท่องเที่ยวมาที่นี่มีบริการในการพาออกไปท่องเที่ยวทางทะเลข้างนอกไหมคะ
ก็มีมีอ่าตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษก็เป็นเป็นแพ็กเกจก็จะมีมีรวมท่องเที่ยวด้วย
อืม มีอะไรบ้างคะ
ก็เหมือนชื่อแพ็กเกจที่บอกจ้างคนไปเที่ยวที่เดียวในโลกก็ อยากจะเขาเรียกว่าใครที่สนใจนะ
อืม
ได้ที่พักอย่างเนี้ยสองสามวันสองคืนได้ทัวร์สี่แห่งเจ็ดเกาะ
อ๋อที่นี่คือทัวร์ซีแห่งเจ็ดเกาะ
โดยสปีดโบ๊ทอีก
ค่ะ
สี่เกาะเริ่มด้วยเกาะไก่
เกาะไก่
อ่าอันนี้ดำน้ำลึกอันนี้เกาะไก่ก็ลึก เยอะพอสมควรแต่ถ้าดำน้ำตื้นหรือว่าไม่ต้องดำหรอกแค่ยืนก็เห็นตาก็คือเกาะโบดะนะครับผม
อืม
แล้วก็ ทะเลแหวกคงรู้จักแน่นอนนะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็น
unseen หนึ่งในสิบของ
Unseen Thailand เลย
อ่านะ
ค่ะ
อ่าเกาะบอไอทะเลแหวกเนี่ยมันก็มีสามเกาะมีเกาะหม้อเกาะทับก็เรียกว่าหนึ่งแห่งก็คือสามเกาะนะฮะ
อืม
แล้วก็มีถ้ำพระนางที่ กาแฟชนิดหนึ่งโฆษณาดาราชื่อเรนะอ่าเขาเห็นไหมอันนี้ถ้ำพระนางกับ
ค่ะ
อ่าวไร่เลที่เดียวกัน
และนอกจากมีการทัวร์ทางทะเลแล้วมีการทัวร์ทางบกไหมคะ
ผมก็อยากให้คนที่มาจังหวัดกระบี่หรือมามาพักโรงแรมผมหรือพักโรงแรมต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าสี่แห่งเจ็ดเกาะนี่คือไฮไลท์ทางทะเลแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ไฮไลท์ทางบก ก็คือว่า สระมรกตที่นกเต้าแร้โตดำสระมรกตแล้วก็บ่อผุดบ่อผุดเนี่ยอยู่ข้างบนสระมรกต
สระมรกตอืม
คือมันเป็นตาน้ำที่มันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนโรงงานผลิตน้ำ มีสีฟ้า นะ
เหมือนเป็นต้นน้ำหรือเปล่าคะอืม
อ่าต้นน้ำใช่ อ่าไฮไลท์คือมันจะเป็นวังน้ำประมาณศาลาเราที่เรานั่งอยู่
ค่ะ
ถ้าตบมือมันก็จะเหมือนมังกร ขึ้นมาหรือพญานาคอะไรแล้วแล้วแต่เรียกนะครับผม
ก็คือมันจะผุดขึ้นมานั่นเอง
ถ้าทางวิทยาศาสตร์ก็
ค่ะ
ซากฟอสซิลมันอยู่ข้างล่างเพื่อได้รับเสียงที่มากระทบ ต่อเขาเขาก็
เหมือนเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ไปกระตุ้นให้เขาผุดขึ้นมา
อ่าอ่าแสดงสั่นสะเทือนเขาก็ ผุดออกมานะอันนี้คือบ่อบ่อผุดก็ไหลลงมาปั๊บก็จะเจอสระมรกต
สระมรกตก็ถือว่าเป็น Unseen Thailand เหมือนกัน
สระมรกตน้ำสีเขียวก็สีเขียวเหมือนแก้วนี่นะอ่าอ่าก็ก็สีเขียว
อืมค่ะ
ก็อันนั้นก็คงไม่ต้องบรรยายถ้าเห็นในรูปแล้วก็บรรยายก็ก็คงไม่ได้เท่าเห็นเองนะ
ค่ะ
ต่อมาน้ำตกร้อน
น้ำตกร้อน
ครับผมก็อันนี้แช่คลายเส้นหรืออะไรก็น้ำตกร้อนชาวญี่ปุ่นชอบนะครับผม
อืม
ก็ร้อนพอสมควรไหมก็แล้วแต่นั่งนะนั่งใต้น้ำก็ร้อนน้อยหน่อยแต่ข้างบนก็ร้อนเยอะหน่อยนะ
ถือว่าเป็นการผ่อนคลายบรรเทาอาการปวดได้ด้วย
อ่า อ่าถัดมาหน่อย
ที่ต่อไป
วัดถ้ำเสือ
วัดถ้ำเสือค่ะ
เอ่อนมัสการหรือว่าไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ถ้ำเสือประวัติยาวถ้าเล่าเนี่ยคงรายการนี้คงอ่านไม่หมดก็ก็คิดว่าเป็นเป็นถ้ำโบราณที่มีเสืออยู่นะครับผมแล้วก็มีมีรอยพระพุทธบาทแล้วกันนะครับผมนะ
โอ้โห อืมและสำหรับในแพ็กเกจทัวร์ของทางโรงแรมนี่มี
อ่ามีทางทางทะเลที่เราเป็นไฮไลท์อย่างเดียวนะครับผมถ้าทางบกก็คงคงให้ตังค์เราบ้างนะ
อ๋อ
เราต้องซื้อเพิ่มนิดหนึ่งนะฮะ
อืม อ๋อนี่คิดค่าใช้จ่ายยังไงคะ
ก็จริงๆราคาปกติพันสองเราก็คิดแค่หกร้อยสำหรับลูกค้าที่ซื้อแพ็กเกจมาแต่ถ้าไม่ซื้อแพ็กเกจมาเราก็อาจจะจะลดตามส่วนแต่ถ้ามีค่าเข้าอุทยานค่าอาหารด้วยก็คงจะเป็นแปดร้อยถ้าเป็นราคาโปรโมชั่นนะถ้าไม่เป็นโปรโมชั่นซื้อทั่วไปก็พันพันสองร้อยบาทตามราคาปกติที่เขาขายทัวร์อยู่ทั่วไป
ทัวร์ทางทะเล ค่ะ อืม ก็ถือว่าไม่แพงเลย แล้วก็ในการบริการเนี่ยก็คือจะมีรถจากโรงแรมใช่ไหมคะ
ก็มีรถแต่ว่าจริงๆถ้าเอารถมาเองก็ไม่จำเป็นต้องต้องมาซื้อ
อืม
อย่าเราไม่ใช่บริษัททัวร์เราเป็นโรงแรมเราก็ไม่ได้ได้หวังว่าจะนี่แล้วแต่เราเราบริการลูกค้าให้รู้จักให้ประทับใจเขาเรียกว่าเหมือนกับทางเนี้ยไปกินบะหมี่แล้วก็เราก็แถมขนมถ้วย
ค่ะ ค่ะ
อันนึงเป็นของหวานแค่นั้นเองนะก็เหมือนกับเป็นไฮไลท์ที่ทำให้คนประทับใจมากกว่า
ค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบข้อมูลว่าการท่องเที่ยวนะคะ รวมถึงแพ็กเกจในการทัวร์ทางบกและทัวร์ทางทะเลของ Mandawee รีสอร์ทแอนด์สปาไปแล้วค่ะ สุดท้ายนี้เนี่ยอยากให้โกเล็กฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคน มาเที่ยวเมืองไทย
อืม
ไม่ใช่ที่ผมก็ได้ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับผม ผมแค่ส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวของเมืองไทย ซึ่งผมเชื่อว่าการเที่ยวเนี่ยเงินทองไม่รั่วไหลไปไหน ผมแค่ให้สิ่งที่แปลก
อืม
กว่าคนอื่นแค่นั้นเอง ให้สิ่งที่คนอื่นไม่ได้คาดคิด ผมเพียงแค่ผู้ให้ก่อน จะได้รับหรือไม่เป็นเรื่องของลูกค้า
สำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ โกเล็ก ประธานกรรมการบริษัท Mandawee รีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ที่มาร่วมพูดคุยให้ข้อมูลรวมถึงข้อคิดดีๆกับเราขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้เวลารายการ Before You ก็หมดลงแล้ว สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีข้อแนะนำหรือติชมรายการ สามารถส่งมาได้ค่ะ ทางอีเมล before you at p s i channel dot com หรือชมรายการย้อนหลังได้นะคะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช บี โฟร์ ยู ที วี ที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมมากดไลค์กันได้ค่ะ ทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี โฟร์ ยู ที วี ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ พลาดไม่ได้ เพราะเดียจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมความงดงามของทะเลแหวกว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ วันนี้เดียและโกเล็กต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ตอนมามารถทัวร์นะคะที่ที่ เจ้าหน้าที่ของโรงแรมอะค่ะก็คือโอเคมากเลยเพราะว่าเรามาถึงเนี่ยมาถึงรถทัวร์ตอนประมาณหกโมงครึ่งนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็จะโทรไปถามเราว่าเอ๊ะพี่เปลี่ยนจากการทัวร์สี่เกาะจากอีกวันหนึ่งมาเป็นวันตอนเช้าเลยไหมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรอเช็คอินนะคะก็ถือว่า โอเคมากเลยค่ะเพราะว่าเขาช่วยจัดจัดตารางให้เราอะนะคะเพื่อให้เรามีเวลาที่เป็นเวลา free day เยอะขึ้นนะคะ ห้องพักพักห้อง superior นะคะก็คือวิวติดภูเขานะคะเข้าไปครั้งแรกก็มีความรู้สึกแบบเอ้ยห้องพักโอเคเพราะว่าเหมือนสไตล์คอนโดอะค่ะแบ่งเป็นสัดส่วนเรียบร้อยนะคะแล้วก็กว้างกว้างกว้างขวางพอสมควรไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ
ตอนนั้นมาถึงที่นี่คนเยอะมากครับ แต่โรงแรมเขาก็ต้อนรับดีครับ หมายถึงคอยบอก วิธีการที่เราจะต้องเตรียมตัวไปเที่ยว ไปทัวร์เกาะอย่างเงี้ยครับผม ก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาครับ เพราะว่า ชอบธรรมชาติที่นี่ครับ มันสวยงามครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ Mandawee จะฝากเรื่องดีๆให้กับทาง ผู้ชม พี เอส ไอ แม้แต่เป็นพนักงาน พี เอส ไอ ก็โทรเข้ามาได้นะครับผมลูกค้าเนี่ยโทรมาสิบสายแรกนะครับผมเบอร์ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก หก หนึ่ง สี่ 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 สามารถ ชิงรางวัลแพ็กเกจพิเศษ จ้างคนไปเที่ยวที่เดียวในโลกนะครับผมแพ็กเกจพักคอนโดเทล หนึ่งรางวัลทันทีสำหรับสองท่านในราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็รางวัลสุดท้าย หลังจากเสร็จตอนที่สี่อีกหนึ่งรางวัลในราคา หนึ่งแสน กว่าบาทสำหรับหกท่าน ก็ทุกท่าน ที่โทรมาก็สามารถ ซื้อในราคาพิเศษลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะก็ทั้งหมด แต่ว่าอันนี้มีจำนวนจำกัดเฉพาะโปรโมชั่นที่เรา เรียกว่าถ่ายทำในรายการ พี เอส ไอ เท่านั้นขอบคุณมากครับผม
การดัดขานี่ช่วยอะไรคะพี่
ช่วยหน้าขาให้หายตึงค่ะ
ตลอนไปเที่ยวให้มันรู้ตะลุยไปดูให้มันลึกให้คลื่นให้คึกท่องไปเพื่อศึกษา
อืม น้ำหนักที่ลงนี่แต่ละคนนี่คือ แล้วแต่หรือเปล่าคะว่าบางคนเราต้องใช้แรงเยอะบางคนต้องใช้แรงน้อย
ทุกแห่งทุกคนที่สนใจไปเติมชีวิตให้ชีวาไป่ค้นไปหาสาระดีๆ
ต้องใช้วิธี อาทุ่มน้ำหนักไปข้างหน้านะคะ
ไปกับทริปนี้ Before you
เจ็บจริงค่ะคุณผู้ชม